ให้เจ้ามา มาถ่อนอีสานคำ มาโฮมกัวเฮาเด้อ เซิญเจ้ามาเนียงคั้น ข้าวเหนียวนั่นซอยกัน อันแนวน้ำเชื้อข้าวเหนียวนั่น ให้คือดังขี้สูด ปั้นให้แข็งแกร่งไว้ ปานนั้นจั่งเผื่อพอ อย่าสุไลลืมถิ่ม อีสานคำ กำบ้านเก่าเฮาเด้อ เสียงแคนดังอินอ้อย อ้อยเอิ้นให้ต่าวคืนพี่น้องเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ เพื่อนๆ ร่วมอุดมการณ์นะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายรูปเอาวัวน้อยนะครับ นี่วัวน้อยนะครับ มันกินหญ้านะ นู่นแม่ตรงนี้นั่น แม่อยู่นู่นครับ แต่ลูกอยู่นี่นะครับ ก็เรียกร้องหาแม่อยู่อย่างนี้นะครับ นี่ ก็ได้บรรยากาศอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งพร้อมกับฟังผญานะครับ บทนี้ก็เหมือนเดิมครับ ได้จากหนังสือเล่มเดิมนะครับ มูลมังอีสานนะครับ ซึ่งความหมายก็คือว่า เชิญชวนคนอีสานนะครับ เมื่อไปทำงานในสถานที่ต่างๆ แล้วนะครับ มีความเจริญมั่งคั่งนะครับ ก็ให้เชิญชวนนะครับ ให้กลับมาคืนบ้านเก่านะครับ กลับมาพัฒนาบ้านเราบ้างนะครับ เพราะคนอีสานนั้นให้ทำตัวเหมือนแบบเขาเรียกว่าข้าวเหนียว ที่เขาบอกว่าเชิญมาเนียงคั้น เชิญมาเนียงคั้น ข้าวเหนียวนั่นซอยกัน ก็หมายความว่า เชิญมาพัฒนา เชิญมาสร้างมาแปลงช่วยกันร่วมกัน เมื่อเราไปทำงานที่อื่นแล้วนะครับ เรามีเงินมีคำมีอะไรมากมาย แล้วก็มาช่วยพัฒนาบ้านเรานะครับ และบทต่อไปบอกว่า อันว่าแนวน้ำเชื้อข้าวเหนียวนั่น ให้คือจั่งขี้สูด ปั้นให้แข็งแกร่งไว้ ปานนั้นจั่งเผื่อพอ หมายความว่า คือเรามีความสามัคคีนะครับ ด้วยกันให้ร่วมกันมากๆ นะครับ สามัคคีร่วมกันมากๆ เปรียบเสมือนคำว่าขี้สูดนี่ ถ้าเราจะพูดเป็นภาษาไทยก็เขาเรียกว่าชันโรง ตัวชันโรงมันจะมีท่อทางเข้ามันนะครับ มันจะเหนียวจะหนึบอย่างนั้นแหละครับ ตัวชันโรงนะครับ ถ้าเป็นภาษาภาคกลางเขาเรียกชันโรง แต่ภาษาภาคอีสานเขาเรียกขี้สูด แบบขี้สูด ปั้นให้มันแข็งแกร่ง คือให้มันมีพลังมีอะไรประมาณนั้นนะครับ และบทสุดท้ายเขาบอกว่า อย่าสุไลลืมถิ่มนะครับ อีสานคำ กำบ้านเก่าเฮาเด้อ เสียงแคนดังอิงอ้อย อ้อยเอิ้นให้ต่าวคืน ก็หมายความว่านะ พี่น้องก็บอก คนอื่นก็บอก ใครก็บอกนะครับ เปรียบเสมือนเสียงแคน คือพูดกันเพราะๆ เปรียบเสมือนเสียงแคน เสียงลำ เสียงนักร้องนะครับ เชิญชวนให้เมื่อได้ดิบได้ดีแล้วก็มาพัฒนาภาคอีสานเราบ้าง ประมาณนั้นนะครับ อย่าลืมภาคอีสานของเรา พัฒนาให้เป็นอีสานเขียว ให้มันเขียวขจี ให้มันมีอยากมีกิน สร้างการสร้างงานให้ลูกให้หลานนะครับ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องไปเดินทางไปที่ไกลๆ นะครับ ถ้าสร้างงานในภูมิภาคของตัวเองมันก็จะเป็นแหล่งนะครับ ที่ทำงานร่วมกันจะเกิดความอบอุ่นในครอบครัวก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟัง ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ ที่ตัวกระผมมีสติปัญญาน้อยนิดนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม